สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันเช่นเคยค่ะ พี่น้องเอ้ย เลี้ยงง่ายตายแม่มันแท้ ผัวนี่พี่น้องเบิ่งไปถ่ายคลิปมาเมื่อยอดข้าวอดน้ำมาคือใดบุนี่เบิ่งมานั่งกินข้าวกับบักแตงโมพี่น้อง โอ้ย มันเหลือใจแท้ เป็นตารวยแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งผัวข่อยกินข้าวกับบักแตงโม เบิ่งสภาพคือเด็กน้อย เบิ่งเละตุ้มเป๊ะเบิดพี่น้อง เบิ่ง จักมีดจักอิหยัง บัดนี้เบิ่งสภาพคนเด้อ ข่อยมาฮอดข่อยเห็นผัวข่อย ข่อยว่ามันไปไถนามา ขี้ตมเต็มเบิด เอายืนขึ้นเบิ่งดู เบิ่งสภาพ มีแต่นี่เบิ่ง โทรศัพท์ก็ติดขี้ตม เสีย ข่อยว่ามันไปเล่นบั้งไฟมาพี่น้อง สรุปไปเฮ็ดหยังมา
ไปถ่ายคลิปรถดำมันติดลม
เจ้าไปส่องฮอดล้อมันพุ้นติ
ไปถ่ายล้อมันอยู่เนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ อันผัวข่อยถ่ายรถก็พากันเบิ่งแหน่เด้อ ลิโตนผัวข่อยแหน่เด้อ ไปถ่ายใกล้ถ่ายคักถ่ายแหน่จนขี้ดินเปื้อนเบิด วุ้นก็งงเนาะ มาฮอดก็เลยถามว่า เจ้าไปเฮ็ดหยังมาคือเปื้อน เจ้าคือขี่รถเก๋ง แต่ว่าสภาพคือจั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหมพี่น้อง <laughs> บัดว่าอั่น รถมันติดพะนะ ไปเบิ่งไกลๆ พะนะ ยังไงแท้น้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา
เดี๋ยวเว้าดู เอานี่ เอาให้
ฮะ
เอาให้
เนี่ย ไอ้ยา โอ้ ให้หยังเฒ่า ให้หัวใจติ
หัวใจ
เปลี่ยนจากหัวใจเป็นเงินได้บ่เฒ่า
บ่ได้
ฮะ
เปลี่ยนจากหัวใจเป็นนี่แล้ว เป็นมีดนี่แล้วมึง นี่คือสูตรการผ่าแตงโมให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้ มันก็จะเป็นหน่วยอยู่นี่ ใช่ละ
เอาเฮ็ดเบิ่ง
มันจะเป็นหน่วยอยู่บางทีครับ นี่หน่วยมันจะเป็นจังซี่
หี หีใหญ่ หี หี โอ๊ย จักพาเว้าอีหยัง เซาเถาะ ฟ้าวกิน เล่นไปเล่นมาก็เลยสิบ่ได้กินเด้อบัดนี้ บัดนี้ แซ่บบ่ ชะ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  สับนิ้วเจ้าของ แตงโมนี่ก็วุ้นไปซื้อมา จากคลิปที่แล้วเนาะ ถ้าเอฟซีได้เบิ่งก็สิเห็นอยู่ว่าวุ้นขี่รถไปซื้อแตงโมนี่ล่ะ ได้มาเนื้องามๆ พี่น้อง ถ้าไผบ่ได้เบิ่งคลิปก็สิบ่ฮู้ดอกว่าแตงโมมันมาแต่ไส คันผู้ใดได้เบิ่งก็สิฮู้ว่าวุ้นไปลักเขามา โอ้ บ่แม่น ไปซื้อเขามา อร่อย เมื่อยหลายพี่น้อง ไปส่งขนมหมอแต่มา เอฟซีผู้ใดสั่งขนมก็สั่งเด้อ วุ้นเส้นขายซุมื้อ สั่งของซุมื้อ ส่งของตามยอดสั่ง ยอดจอง ช่วงนี้ตกงาน อันใดที่เฮ็ด อันใดที่หาเงินได้โดยอาชีพสุจริต วุ้นก็เฮ็ด เพราะว่าออกไปถ่ายคลิปไกลบ่ได้ วุ้นก็บ่ค่อยได้ไป ช่วงนี้มีแต่ตี๋ออกไป เพราะว่าหยังว่าติ เบื่อผัวพี่น้อง บ่อยากไปนำ อยากอยู่บ้าน เบื่อผัวพี่น้อง บ่มีหยัง เหตุผลส่ำนี้ล่ะ <laughs> กินไปนำเด้าไปนำเบิ่งเด้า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 เก้าอี้ข่อยสิหักเท้า <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆ สาระไม่ต้องค่ะ เอาแต่ความฮา บ๊ายบายค่ะ